กราบสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการปักหมุดเนาะนะครับ ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ เราสามารถปักหมุดนะครับ สินค้าได้แล้วนะครับ หรือว่าคลิปเนาะนะปักหมุดคลิปก็ได้ ปักหมุดสินค้าก็ได้นะครับ อันนี้ทำทำผ่านคอมนะครับ เดี๋ยวมือถือนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ อันนี้ผ่าน พี ซี นะครับ ผ่านคอมโน้ตบุ๊กนี่แหละเนาะ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ไปที่นะครับตัวของ Google Chrome หรือว่าเรา ได้ล็อกอินเบราว์เซอร์ ไหนนะครับผมไปที่ Facebook นะครับลำดับแรก Facebook เราต้องมีการกรอกนะครับ Facebook ในตัวในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไปที่นะครับรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ อันนี้ผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะเห็นไหมฮะ อันนี้พาไปดูข้อมูลส่วนตัวนะ นี่ฮะ วิธีการนะครับปักหมุดนะครับ ให้เรานะฮะ คลิกซ้ายมือ นะครับ มันจะมีคำว่าปักหมุดอยู่นะฮะ นะฮะถ้าใครไม่ได้อัปเดตนะ Google Chrome นะครับ ในคอมพิวเตอร์ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ หรือว่าทาง Facebook อัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้แล้วนะครับ เราสามารถปักหมุดได้ให้เรากดปักหมุดปุ๊บ มันก็จะปักหมุดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราลองคลิกออกเข้าใหม่นะฮะ คลิกใหม่นะครับ เข้าใหม่เลย นะครับ เข้าใหม่เลยเนาะ ไปที่ Facebook นะฮะ ไปที่โปรไฟล์นะครับ ก็จะมีคลิปแรกเนี่ยเห็นไหมฮะ นะเห็นไหมฮะว่าเราเนี่ยปักหมุดลิงก์ ปักหมุดคลิปไว้แล้วให้มาอยู่ อ่าให้ไปอยู่ที่ ตัวเอ่อคลิปแรกเลยนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้คลิปนี้หายหรือว่าสินค้าอันนี้หายนะครับ ก็ปักหมุดง่ายๆผ่าน Facebook แล้วอันนี้คือผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใครที่จะต้อง ทำผ่านมือถือก็นะฮะ เดี๋ยวทางผมก็จะ แนะนำให้ผ่าน ผ่าน มือถือนะครับ อันนี้ผ่านคอมเนาะใครที่ทำ สินค้าออนไลน์หรือธุรกิจออนไลน์หรือว่าคลิป นะเดี๋ยวนี้สามารถที่จะปักหมุดนะครับ ปักหมุดช่อง ปักหมุดคลิปของเรา นะครับ ให้อยู่ด้านบนไม่ให้ลงข้างล่างได้นะครับ วิธีการทำ ไม่ยากนะครับ โอเคนะถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดสาระหรือว่าคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะฮะขอบคุณที่การรับชมสวัสดีครับ